กับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องศีขรภูมิทีวีนะครับเดินทางมาที่หนองสองห้องบุรีรัมย์นะครับ มาติดตามตัวเลขครับเจนะครับเขาจะไปถามตัวเลขนะครับ ถามตัวเลขนะเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นถูกบ่อยนะครับเลขงวดนี้นะครับเขาจะได้ตัวใดไปติดตามกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ฟันฟันอะไรก่อน
ฝันได้แปดแปด
ฟันเลขแปดแปด
จ้ะ
ฝันเห็นเลขแปดนอนเคียง
ฟันเลขแปด
แปดนอนเคียงกัน
กัน ตื่นเอาซะแปดแปด
มันนอนมาเลยบ่นอนมาเลยบ่
จ้ะนอนกับขี้ดินเลยจ้ะแปดแปด้
โอ
แปดแปด
บัดนี้ก็เลยซื้ออายุเจ้าของซื้ออายุเจ้าของแล้วก็วันเกิด แล้วก็แปดแปดนั่นล่ะเก้าเก้านั่นบ่ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้สี่ใบ
อายุ อายุสามศูนย์ศูนย์สาม
จ้ะ
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่อยู่ได้ได้ข่าวว่าได้เก้าเก้านะ
จ้าได้ลอตเตอรี่จ้ะ
เพราะว่าแปดแปดมันเบิด
จ้ะ
เลยเอาเก้าเก้า
จ้ะ
นั่นคนสิถือเนาะก็ถือคือเก่า
อ่า
เอาบ่เว้าก็สิยิ้มใส่กันอยู่นี่ล่ะ
เป็นหยังคือยิ้มคือเหลียกสอกสามตัว
อัน
อืม
เอ้าเขาเรื่องกันเนาะ
เอา
ครับ
อันฝัน
ฝันฝันแล้วบ่
ฝันขึ้นไปบนเขาไปอันไหว้พระ พระพุทธรูปนะ
อืม
กับพญานาคนี่แหละอยู่ข้างๆกันแต่วันนี้บ่รู้ว่าจิตีเลขตัวใดก็บ่รู้คือกัน
ฝันเห็นพญานาค
จ้ะ
ฝันไปไหว้พระ
จ้าไหว้พระอยู่ข้างเทิง
อยู่บนเขา
แม่น
พระที่ฝันเห็นนี่รู้จักเพิ่นบ่
รู้จัก
รู้จัก พระอยู่ไสเนาะ
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นอายุจักปียังบ่ได้โทรถามขออธิษฐานว่า ขอให้ได้เงินจักห้าล้านพอได้มาใช้หนี้ว่าจั่งซี้
อืม
จากล้านกว่า
ห้าล้าน
ห้าล้าน
งวดนี้ขอหาล้าน
แม่น
โอ้
คือบ่เอาหกล้านเลยมันจะเสียรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
ขอห้าล้านบ่รู้ในความฝันบอกเพิ่นว่าห้าล้าน
อืมในความฝันบอกเพิ่นว่าอยากได้เงินจักหาล้าน
แม่นห้าล้าน
บัดนี้เพิ่นบอกเลขบ่บัด
ก็พอฝันเรื่องนั้นปุ๊บก็มาฝันว่าศูนย์ให้ผัว
เอาแต่ยังก็ศูนย์ให้ผัวเนาะบัดนี้
มันมันสิมีศูนย์บ่
แม่น
มันสิมีศูนย์อีกบ่
ว่าศูนย์เก้านี่ล่ะ
ศูนย์หก
อืม
เพราะว่าหนูมักศูนย์เก้า
พระ
บ่
แม่น
พระน้ำหยัง
โมแมนเพิ่นฝันเห็น
พระน้ำ
มันจังได
พญานาค
แม่น
พญานาคก็น้ำเจ็ด
อืม
ภูเขานี่ก็น้ำแปด
อืม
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 แม่นบอกภูเขาแปดดิ
ภูเขาก็แปดอยู่แล้วบ่แปดก็เก้าแล้ว
เดี๋ยวให้พี่กล้วยแล้วตีแล้วตีแม่น
อ๋อตีช่วยกัน
อืม
พี่กล้วยแล้วตีแม่นเขา
บ่เดี๋ยวให้
จ้ะ
ได้ล่ะ
หนูก็ฝันซื้อบางแจ๊กให้แต่พี่สาวตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊กล้วยจะคอที่นึงให้เราตีของเราเอง
เออเอา เออเอาให้ให้ตี
ตีของเพื่อนเอง
ตีของเพิ่นเองเอา
เก้าศูนย์ละจ้ะเอาเก้าศูนย์ไปก่อน
เก้าศูนย์
จ้ะ
ให้ตัวเดียวเลยว่ะ
จ้ะตัวเดียวเก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์
หน่อย คือสิได้หน่อยดิ
เนาะ
หน่อยแห้งเนาะ
หน่อยตัวมันเขียน
แล้วนี่เอาตัวใดล่ะมันได้เก้าศูนย์เนาะ
เออ
ก็ว่าฝันเห็นพญานาคเนี่ย
พญานาคอยู่แต่ว่า
เก้าศูนย์เนี่ยมันจะใส่มักบ่มีจะได
มักกับศูนย์ในผัวแห้งนี่แหละ
ศูนย์ให้พวก
ศูนย์เก้าศูนย์หก
มันสิมีศูนย์กันยังวะ
เออ
ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หกบัว
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกศูนย์ห้า
เอา
ซื้อ
อืม
เอาศูนย์เป็นหลัก
ไปโลด อืมเอาศูนย์เป็นหลัก
เพราะว่าศูนย์แห้ง
มักศูนย์ศูนย์แฮง
มักศูนย์งวดเนี่ย
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งมาสั่นเถอะ
แต่ว่าอันที่ว่าไปไหว้พระไหว้พระพุทธรูปบ่รู้ว่า
ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ห้า
อืม
จะซื้อตัวใด
อืม
อืม
ศูนย์ยังบักคัก
เอา
ศูนย์ยังค่ะเลย
ตอนเห็นพญานาคเนาะ
จ้า
ดนตรีมันก็บ่ยาก
เขาก็ตีเขาก็ตีเพิ่มเอาอีกกับตัวสันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นตีได้แค่เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
พญานาคเป็นหยังเป็นเจ็ดบ่
ไม่น่าเป็นเจ็ด
ไหว้พระ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าที่สนะ
อืมแม่นศูนย์เจ็ดเก้าของฉันไหม
ศูนย์เจ็ดเก้าอ๋อ เออ
เดี๋ยว
แปด
สามตัว
อืม
เดี๋ยวคันว่าคัน
ศูนย์เจ็ดเก้าเก้า
แต่อย่า
ว่าเอาศูนย์
ศูนย์เจ็ด
ลืมตัวเก่าเด้อแปดแปด
เป็นหลักเนาะ
ฮะ
อย่าลืมตัวเก้าแปดแปดเป็นไว้อีกละ
อืม
เพื่อมันมาอีกเนาะ
จ้า
มันหามัน
จะได้จังมัก
จ้า
ตลบหลัง
ตัวเก่าตัวเก่าคืออหยังตัวเก่าฝัน
ตัวเก่าแปดแปดฝันตัวจ้าฝันตัวเก่าแปดแปด
ฝันบอก อ๋อ
ฝันเห็นแปดแปดนอนมาเลยฝันว่านอนในขี้ดิน
จ้า
ฮะ
งวดวังหัน
ฝันนอนมาในขี้ดินมันได้แปดแปด
งวดมาหันงวดมาหัน
งวดงวดก่อน
จ้างวดก่อน
เงียน
ฝันเห็นแปดแปดแต่มันออกเก้าเก้า
อืม
เอางวดนี้เพิ่นฝันแล้ว เขียนเขียนให้แน่เปีย
จ้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ฝันเห็นพญานาคแม่นบ่ครับ
ยัน
จ้าฝันเห็นนั่นขึ้นไปไหว้พระไปขอพรพญานาค
อืม อ่า
ขอให้ได้อั่นเงินไปหนีเด้อจะหาล้านว่าจั่งสิ
โอ้นี่หลายที่กันตอนนี้เนาะ
เอา ให้เพิ่นเขียนให้
บ่หนีบ่ฮอดหาล้านดอกแต่ว่าขอหาล้าน
มันบ่ อืม
โอ้
อืมแม่นบ่
อืม
ไป
เออ
นั่น
แล้ว
ก็นั่นละหาศูนย์หก
นั่น
เจ๊กล้วยดิฮะ
ศูนย์เก้าศูนย์
หาด้านจะหาศูนย์ตัวเพิ่นว่า
นั่น
เสียงเจ๊กล้วยดิ
เขียนเจ๊กล้วยติ
อืมปา
อืมหาศูนย์น้ำเนาะ
นั่นนั่นเห็นบ่
ดตัว
เจ๊กล้วยคนมี
เจ๊กล้วยนี่มักจะตีแม่นเด้อ
เจ๊กล้วยคนมีเซนส์
อืม
ห้าศูนย์หกศูนย์
คนมีเส้น
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
กำลังขัดเส้นอยู่
แล้วก็แปดแปดตัวเก้า
แปดแปด
อืม
อืม
อ๋อโซน
เอาตัวใดคักๆวงกลมให้เนี่ย
ใส่บาน
สามตัวเด้อ
อืม
อ่ะ
สามตัวบ่รู้
อ๋อเออ
เปิดวงกลมเก้าศูนย์
อืม
สามโต้
สามโต้โต้ใด
เจ็ดเนี่ยพญานาคเนาะแม่นบ่
แม่นที่ครับ
เอาแล้วแล้วแต่เพิ่นสิเขียนให้ดอกว่า
อืม จ้ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้ากับ เจ็ดเก้ากับแปดเก้าแค่นั้นแหละตอนเห็นพญานาคกับภูเขา
อืม
มีอยู่แค่นี้
อืม
แปดตัวนี้เหรอเด้อ
ฮะ หาศูนย์ศูนย์บ่หรือว่าจั่งใดเก้าห้า
ฮะ
เก้าห้าศูนย์สามตัว
ศูนย์ติอ่าเก้าห้าศูนย์
ที่ที่ให้แล้วเก้าหาศูนย์
เอา เก้าห้าศูนย์
อืมเอา
นะ
เห็นไหมน้องมังคุดสิบเอ้ยหนึ่งมิถุนาหกหก
นี่จ้ะ
เอา
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดแล้วก็
น้องมังคุด
หนึ่งมิถุนาบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
หนึ่งมิถุนา
เก้าห้าศูนย์
หนึ่งมิยอ
หมดที่แล้วครับ
อืม
พีท
เอาตัวเน้นมีตัวเดียวเก้า
จ้ะ
เขาเดียวอยู่เพิ่น
ศูนย์ ที่เพิ่นมักกันแล้วเนาะ
สิมักแห้งตัวนี้
มักแห้ง
แม่น
มักแห้งเก้าศูนย์
โซนนิดนึงครับยกขึ้นโซน
ศูนย์ให้
ยกยกให้แน่ครับ
นิดนึง
ศูนย์ให้ผัวยังคัก
แม่นศูนย์ยังคักเลย
อืม
ลงต่ำนิดนึงครับบางหน้า
อ๋อจุดเถอะ
เอาครับ
อันนี้เด
เสร็จ้แล้วครับโอเคครับ
อครับนี่นี่แคปไว้ครับแคปไว้แคปไว้เดู
อ่าซูมซ มพี่น้อง้
อ
ซูมเอาเด้อพี่น้อง
ซูมซูม
แก่ที่เนาะเพิ่นศูนย์เหนือผัวเพิ่นว่าตีเก้าศูนย์เนาะ
อืม
เอาแนมมาทางนี้เบิ่ง
ศูนย์มากคักๆคนเนาะ
ฮะ
การแฟนแฟนซื้อการเด้จ้ะ
ศูนย์มากคักๆคนเนาะ
ฮะ
อ๋อ
แฟนซื้อการ
ยังซื้อการ
แฟนซื้อการก็เลยเก้า
จ้ะ เก้าศูนย์
นั่น
เก้าศูนย์เอาบัด
นั่น
บ้าน
ถ้าว่าศูนย์ไหนผู้ชายกับศูนย์หก
บ้าน บ้านนี้เพิ่นตี
อ๋อ
จ้ะ
แปลกๆดอก
อืมมัน
ไปแปลกๆว่า
มันมีที่ไปที่มาตัวว่าจังไดเนาะแต่ละตัว
บ้านนี้ บ้านนี้เพิ่นตีแปลกๆก็ตีเลขอะ
คือยาย
เอา
อืม
แดง
ลงต่ำๆกว่านี้หน่อยๆหนึงเออนั่นล่ะ
ยายแดงตีตอนนั้นเราก็ตีแบบนี้แล้วก็ถึงตีแบบ
คืออีกาห้องแล้ว
อีกาเก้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 าทางนี้หน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ
เก้าไกลก็เก้าเก้า
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดสามเต้ามีเก้าห้าศูนย์มากที่สุดเก้าศูนย์
อืม เก้าศูนย์
มากแห้งมากแห้ง
จ้ะมักแห้ง
อ้าว
เก้าศูนย์นี่เพิ่นมากแห้ง
เก้าศูนย์ จ้ะ
เอาให้เพิ่นบอกอีกเทื่อนึงเบิ่งของเพิ่นนะ
แคปได้แคป
จ้ะ
มีเลขหยังแหน่บอก
เก้าศูนย์
เออ
เก้าศูนย์หกศูนย์แปดแปดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์น่ะจ้ะ
อืม
เอามักชอบก็เอาเด้อพี่น้อง
แม่น
งวดที่แล้ว
แนวเป็นแค่แนวทางเลยจ้ะ
สามศูนย์คืออายุ แต่ว่าเก่าเก่าๆก็ได้อยู่
แล้วแต่ดวงคือกันเด้อ
แล้วแต่ดวงเนาะ
อย่าแต่ดวงกันเนาะ เป็น
ให้เป็น
จ้ะ
เพียงแค่แนวทาง
แนวทางเนาะ
จ้ะให้เป็นแค่แนวทาง
เท่านั้นนะครับ
คิดถึงก็ว่ากัน
จ้ะ
เอาวันนี้ฝากร้านจักหน่อยแน่นี่
จ้ะ
ร้านมินิมาร์ทกับร้านอัน
ร้านมินิมาร์ทมาร์คนิวแล้วก็ร้านเจ๊แดงผ่านมาสามแยกทางผ่านก็มาแวะได้เด้อจ้าร้านลาบก้อยทางผ่าน
ทางพาดอำเภอ
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัด ชายแดนติดกับสองห้องขอนแก่น
ขอนจ้าขอนแก่น
อ้าว
อืม
มาหลายเที่ยแล้วละ
อืม
ก็มากินแต่เขาอยู่นี่ละมาจะมาจนได้เลข
มาฝาก มาฝากเนื้อฝากท้องฝากท้องไว้เนาะ
จ้า ยูทูบก็ฮู้
อืม
ยูทูบก็มากินอยู่ว่าแซ่บอยู่หั่นน่ะ
เอา
อืม
มากินเด้อพี่น้อง
อยากได้ อยากได้สมหมูสม
มากินเขาวก็จะแจกเลขแจกเบอร์ไปน้ำกัน
โอ้ เอาอยากได้เปรี้ยวหมูเปรี้ยวโค
อืม
อันเอียงอีกก็
ใส่กรอกค่ะใส่กรอกสมหมูสมงัวใส่กรอกซอยจุเหมือนนี่ค่ะ
ใส่กรอกเออจะแวะมาได้เด้ออยู่นี่ มีขาย
อาหารหลักคือซอยจุ
อาหารหลักคือซอยจุ
จ้า
เอาลืมกินน้ำเฮาซอยจุวันหนึ่งนี่ลืมกินตัวนี้ซอย
แค่นี้ก็จ้ะ
เนื้อเนื้อสดๆบ่
จุ
จ้ะเนื้อสด
อ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะ
เลขมัน
ๆจ้ะ
อุดหนุนได้เนาะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา น้องมังคุดเป็นน้องของเจ๊กล้วยปากแดง
เอา
เป็นลูกสาวของเจ๊แดง
อันนี้เด้อครับนี่เนี่ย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 เบิ่งเด้อครับ
เสียกะเอา อะไรเป็นฟังเบิดเลยบาดอ่าเบิ่งอีกเทื่อนึงครับก่อนจะล่ำลากันไปเนาะห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดเก้าห้าศูนย์
แปดแปด เก้าห้าศูนย์แกนี่
เลขมักแห้งก็คือเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง
น้องมังคุดงวดวันที่หนึ่ง
มักศูนย์แห้งหวดนี่
อืม มักศูนย์มักศูนย์แห้งมักศูนย์แห้งศูนย์ให้ผัวเพิ่นเพิ่นว่า
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะได้จะศูนย์ครับ <laughs> อ่าอ่าครับผม
อ่าครับขอบคุณน้องมังคุดหลาย ๆ ครับค
จ้า
ครับ
รับ สวัสดีครับ
อ่าก็ได้ไปแล้วนะครับเลขของน้องมังคุดนะครับ ได้เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง
เดี๋ยวสิบนาทีเราจะเอา
ศีขรภูมิ ทีวีน้ำเด้อครับสำหรับวันนี้ก็ให้ร่ำรวยนะครับใครที่เข้ามาชมนะครับ
นะครับขอถ่ายรูปหน่อย
วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หนึ่ง มันจะเป็นเวอร์ชันเดียวกัน